สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้นะครับเราเข้าสู่ในช่วงของ Infinite Test by Infinite Math by พี่ปอเช่กันอีกแล้วนะครับ test ในวันนี้นะครับเป็น test ของการหาพื้นที่แล้วก็ปริมาตรเนาะ โดยข้อสอบข้อนี้นะครับถ้าน้องๆลองอ่านโจทย์ดูเขาบอกว่าทรงกลมนะครับที่มีรัศมีสามหน่วยเนาะบรรจุอยู่ในพีระมิดนะครับซึ่งบรรจุได้พอดีเป๊ะเลยนะครับจากนั้นก็บอกว่าในแต่ละด้านของฐานสี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็คือสิบสองหน่วยทีนี้ในการทำข้อสอบประเภทนี้นะครับน้องๆอาจจะต้องเข้าใจก่อนว่าในรูปภาพสามมิติอันนี้เนี่ยเราจะต้องมองข้างในโดยการมองเป็นภาพตัดนะครับส่วนที่เป็นภาพตัดเนี่ยคือยังไงนะฮะโดยปกติแล้วนะครับถ้าเราเห็นรูปแบบนี้เนี่ยเราจะรู้ทันทีครับว่าตรงกลางของวงกลมเนี่ยมันเป็นจุดศูนย์กลางใช่ไหมครับแล้วมันจะมีการลากนะครับจากจุดศูนย์กลางเนี่ย มาสัมผัสที่พื้นผิวของพีระมิดซึ่งส่วนที่มีการสัมผัสนะครับมันจะมีการสัมผัสอยู่ทั้งหมดสามด้านเพียงแต่ว่าเราจะพิจารณาแค่สองด้านเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งด้านแรกนะครับมันจะทำการสัมผัสกับพื้นที่ฐานนั่นเองซึ่งตรงนี้นะครับถ้าน้องๆทำการมองดูน้องๆจะเห็นว่ามันจะมีการตั้งฉากกันกับพื้นผิว ในส่วนแรกนะครับและส่วนที่สองนะครับมันจะเป็นการตั้งฉากกับส่วนที่เป็นผิวเอียงนะครับซึ่งเป็นส่วนนี้เนาะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราต้องการให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเราจะเอาภาพตัดตรงนี้ครับที่เราทำการวาดตรงนี้ ออกมาข้างนอกนะครับซึ่งถ้าเราทำการเอาภาพตัดตรงนี้ออกมาวาดข้างนอกนะครับน้องๆเนี่ยก็จะเห็นหน้าตามันเนาะอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะครับ อ่า ซึ่งแน่นอนนะครับมันจะมีตรงนี้นะครับเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมแล้วมีการลากครับไปตั้งฉากนะ แล้วก็ลากลงมาเนาะ แล้วก็ทำการตั้งฉากกัน นะครับ นี่ แบบนี้ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราเห็นรูปของมันนะครับเป็นลักษณะของภาพตัดของสามเหลี่ยมแล้วเราให้ใส่รายละเอียดที่เขาต้องการกับรายละเอียดที่เรารู้ให้ชัดเจนลงไปก่อนครับเขาบอกว่ารัศมีของวงกลมเนี่ยมันมีค่าเท่ากับสามหน่วยถูกไหมเราก็ใส่ลงไปเลยครับว่ามันคือสามหน่วยแบบนี้ทีนี้เนี่ยถ้าเราเห็นแล้วว่ามันคือสามหน่วยนะครับให้น้องๆเนี่ยใส่สิ่งที่เขาต้องการหาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวตรงนี้พี่ขอ ขยายขนาดก่อนนะครับอ่ะ สำหรับน้องๆเนี่ยจะเห็นประมาณนี้เลย อ่ะทีนี้เนี่ยถ้าเราเห็นแล้วว่าโอเคลักษณะของมันเนี่ยมันบอกว่ารัศมีสามหน่วยกับสามหน่วยสิ่งที่เขาต้องการจะหานะครับนั่นคือความสูงเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าตรงนี้เป็นความสูงขอกำหนดให้มันคือ h นั่นเองนะครับถ้ามันคือ h เนาะแปลว่าตรงนี้มีความยาวไปแล้วสามหน่วย ส่วนที่เหลือจาก h นะครับมันจะต้องมีความยาวใช่ไหมก็คือ h ลบสามนั่นเอง อันนี้คือความยาวที่เหลือนะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเราน้องๆลองดูเนี่ยน้องๆจะเห็นว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับ มันเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน อ่า โดยพี่โปเช่เนี่ยขอกำหนดนะครับกำหนดจุดแต่ละจุดก่อน ขอกำหนดจุดแรกนะครับที่เป็นจุดยอดก็คือ A เนาะ จุดที่สองครับตรงฐาน B จุดที่สามครับตรงมุม C จุดที่สี่คือตรงจุดที่มีการตั้งฉากกันนะครับก็คือ D จากนั้นจุดศูนย์กลางขอเป็นตัว O ละกันนะครับ ถ้าเราเห็นแบบนี้เราจะรู้ทันทีครับว่า เนื่องจากมันเป็นสามเหลี่ยมเนาะที่มีมุมฉากมุมหนึ่งแล้วก็เป็นสามเหลี่ยมที่มีมุมฉากเหมือนกันนะครับ และเป็นมุมที่เป็นมุมร่วมกันอันที่สองแล้วนะ เป็นมุมร่วมกันนะครับ ระหว่างสามเหลี่ยมเล็กกับสามเหลี่ยมใหญ่ ซึ่งมุมที่สามมันต้องเป็นมุมเท่ากันแน่ๆทำให้เรารู้ว่านะครับ สามเหลี่ยมของ เอ บี ซี เนี่ยหรือสามเหลี่ยมใหญ่นะครับ จะเป็นสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ กับสามเหลี่ยมเล็กก็คือสามเหลี่ยม เอ โอ ดี กัน ทีนี้เนี่ยในสองสามเหลี่ยมเนี่ยที่มันมีการคล้ายกันเนี่ยแสดงว่าอัตราส่วนมันสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ทีนี้อัตราส่วนที่ใช้ร่วมกันคืออะไร เนื่องจากถ้าเราลองสังเกตนะครับว่า เขาบอกมาแล้วนะครับ แต่ละด้านของฐานสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือ สิบสอง หน่วย แปลว่าความยาวของส่วนเนี้ยมันคือ สิบสอง ถ้าความยาวนะครับมันคือ สิบสอง เท่ากับว่าตอนที่เราทำการวาดสามเหลี่ยมออกมาเนี่ยมันคือครึ่งหนึ่งของ สิบสอง นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นความยาวครึ่งหนึ่งของ สิบสอง เนี่ยแปลว่าความยาวในส่วนเนี้ยจะต้องมีความยาวเป็น หก ทีนี้เนี่ยถ้าน้องๆนะครับต้องการที่จะหาอัตราส่วนเนี่ย ก็คือให้เรานะครับมองว่ามันคืออัตราส่วนอันใหญ่ต่อต่อด้วยอัตราส่วนอันเล็กนะครับ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เรารู้ว่าสามเหลี่ยมใหญ่นะครับมันมี h กับ หก ที่เป็นส่วนที่เรารู้อยู่แล้ว แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะเทียบอัตราส่วนเนาะมันก็จะมีวิธีการอยู่ครับ ก็คืออาจจะมองว่าเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ส่วนสามเหลี่ยมเล็ก ต้องมีค่าเท่ากันกับสามเหลี่ยมใหญ่ส่วนสามเหลี่ยมเล็ก ทีนี้เนี่ยสามเหลี่ยมใหญ่นะครับ ขอมองว่าเราจะเปรียบเทียบตรงฐานมัน ตรงฐานนะครับก็คือ บี ซี ใช่ไหมในสามเหลี่ยมใหญ่ แล้วก็ตรงฐานของสามเหลี่ยมเล็กนะครับก็คือ โอ ดี เพราะงั้นก็เลยเขียนได้ว่าสามเหลี่ยมใหญ่ครับก็คือ บี ซี เนี่ยหารด้วย โอ ดี คือสามเหลี่ยมเล็ก แล้วมันต้องหาอีกส่วนหนึ่งครับที่สามารถคำนวณได้ง่ายๆ ซึ่งเราสามารถใช้ความสูงของสามเหลี่ยมใหญ่ก็ได้ แต่น้องๆจะต้องสังเกตครับว่าถ้าเราใช้ความสูงของสามเหลี่ยมใหญ่เนี่ยเราก็ต้องจำเป็นจะต้องใช้ความสูงของสามเหลี่ยมเล็กด้วยเหมือนกัน ซึ่งถ้าเราต้องการใช้ความสูงของสามเหลี่ยมเล็กนะครับ เราจะต้องไปหาพีทาโกรัสของตัวเล็ก ซึ่งค่อนข้างวุ่นวายนะครับ ค่อนข้างวุ่นวายเลย ทีนี้ถ้ามันวุ่นวายเนี่ยเราทำไงดีนะครับ ก็ถ้าเรามองว่าการหาความสูงของสามเหลี่ยมเล็กเนี่ยมันวุ่นวาย เราก็ลองเปลี่ยนมุมมองดู ก็คือลองใช้ส่วนที่ไม่ใช่ความสูงของสามเหลี่ยมใหญ่ นั่นก็คือความสูงเอียงนั่นเองนะครับของสามเหลี่ยมใหญ่แทน เพราะถ้าเรามองว่ามันคือความสูงของสามเหลี่ยมใหญ่เนี่ย มันคำนวณง่ายก็จริง แต่ถ้าเราหาด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากปุ๊บมันจะง่ายกว่านะครับ นั่นก็คือพีทาโกรัสเนาะ โดยพีทาโกรัสนะครับบอกไว้ว่า ถ้าเราต้องการหาความยาวของ เอ ซี นะครับ ขอคำนวณตรงนี้ละกัน ความยาวของ เอ ซี กำลังสองเนี่ย มันจะต้องมีค่าเท่ากับ เอ บี กำลังสองที่บวกด้วย บี ซี กำลังสองเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำการแทนค่านะครับ เอ ซี เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ root ครับ h กำลังสองที่บวกด้วย หกกำลังสองนั่นก็คือ สามสิบหก อันนี้คือความยาวของ เอ ซี ละ ทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากเปรียบเทียบครับกับสามเหลี่ยมเล็ก ซึ่งสามเหลี่ยมเล็กเนี่ย ความยาวตรงข้ามมุมฉากก็คือ h ลบสามเลขมันจะง่ายกว่า งั้นเราก็เลยเอามาเปรียบเทียบกันได้ละครับ โดยนะครับอัตราส่วนเมื่อกี้ที่บอกว่าสามเหลี่ยมใหญ่ส่วนสามเหลี่ยมเล็ก มันจะต้องมีค่าเท่ากับสามเหลี่ยมใหญ่ครับ นั่นก็คือ เอ ซี เนาะหารด้วยสามเหลี่ยมเล็กครับ ก็คือ เอ โอ แบบนี้นั่นเอง เพราะงั้นก็ทำการแทนค่าเนาะปกติเลยนะครับ ทีนี้ทำการแทนค่า บี ซี ของเราเนี่ยมันมีค่าเท่ากับหกเนาะ โอ ดี ของเรามีค่าเป็นสามครับ ส่วน เอ ซี ของเราคือ root นะครับ h กำลังสองที่บวกด้วย สามสิบหก นะครับ แล้วก็หารด้วย h ลบสาม ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการคำนวณแล้วใช่ไหมครับ โดยการที่เราทำการตัดตัวเลขนิดนึงเนาะสองกับหก สามกับหกครับ ตัดได้สอง เราก็ทำการเอา h ลบสามเนี่ยคูณไขว้ขึ้นไป ในสมการของเรานะครับ หลังจากทำการคูณไขว้แล้ว มันจะได้ สอง นะครับ คูณกับ h ลบสาม ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ root นะ h กำลังสองนะครับ ที่บวกด้วย สามสิบหก ซึ่งถ้าเราทำการยกกำลังสองเนี่ย ตัวซ้ายนะครับ มันจะต้องโดนกำลังสอง แต่ตัวขวาเนี่ย square root หายไป ทีนี้การกำลังสองนะครับ มันต้องกำลังสองทั้งตัวเลข แล้วก็กำลังสองทั้งวงเล็บด้วยนะครับ ถ้าเราทำการกำลังสองนะครับ มันจะต้องได้หน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้ยกกำลังสองเลยนะ น้องๆครับ น้องๆจะได้เป็น สี่ นะครับ กับ h กำลังสองที่ลบด้วย หก h แล้วก็บวกด้วย เก้า ซึ่งเท่ากับ h กำลังสองครับ บวกด้วย สามสิบหก จากนั้นครับ ให้เราทำการคูณกระจายเข้าไปนะครับ คูณกระจายเข้าไปทุกอย่างเลยนะฮะ เพราะถ้าเราทำการคูณกระจายเพื่อเปิดวงเล็บนะ เราจะต้องได้ สี่ h กำลังสองครับ ลบด้วย ยี่สิบสี่ h ครับ บวกด้วย สามสิบหก นะครับ แล้วก็เท่ากับ h กำลังสองบวก สามสิบหก และสุดท้ายนะครับ ถ้าเราต้องการแก้สมการเนี่ย เราก็แค่ย้ายข้างเพื่อตัดกัน สามสิบหก จะตัดกับ สามสิบหก ครับ แล้ว h กำลังสองจะย้ายข้างมาลบได้ ทำให้เราสามารถย้ายข้างมาลบแล้วดึงตัวร่วมออกมาเนาะ ซึ่งตัวเลขนะครับ น้องๆจะต้องได้ สาม นะครับ คูณ h แล้วก็ h ลบแปด นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยในการหาคำตอบเนี่ยเราจะต้องจับแต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์ครับ ซึ่ง h ในที่นี้เนี่ยจะมี สอง ตัวนั่นก็คือ ศูนย์ แล้วก็ แปด ฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากความสูงนะครับมันไม่สามารถติดลบได้ มันก็เลยจำเป็นจะต้องตอบว่า h เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ แปด นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะตรงกับข้อกอไก่นะครับอ่าเห็นไหม เพราะงั้นเนี่ยในเรื่องข้อสอบเกี่ยวกับการหาพื้นที่แล้วก็ปริมาตรนะครับ มันจำเป็นจะต้องมองภาพจาก สาม มิติให้กลายเป็น สอง มิติให้ได้ หรือพยายามมองภาพตัดให้เป็นนะครับ เพราะงั้นข้อสอบในวันนี้นะครับ อย่าลืมเอากลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ เพราะงั้นถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆของน้องนะครับ ฝากน้องๆนะครับ กดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย